ปลายปีนี้ไหมเหรอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใจผมอะรอแค่จังหวะที่แบบที่มันจะเต็มอะอย่างที่บอกไปมันมันพร้อมอะมันพร้อมทุกอย่างชัวร์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ใกล้มากแล้วบอกเลยว่าใกล้มาก
I love you. I give you everything you want me to.
เหรอ ไม่เห็นคิดว่าเป็นเราเลย <laughs> ทำไมถึงคิดอาจจะเป็นช่วงนั้นที่ที่เราไปเที่ยวพอดีมั้ง ใช่ไหมแล้วมันมีแล้วเราก็แบบถ่ายรูปสวยๆกันอาจจะเป็นช่วงนั้นแต่จะบอกว่ายังยังหรอกยังไม่ใช่คู่เราอาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้นะฮะหรือจะเป็นคู่เราก็ไม่รู้
อ่ะถ้าใจใจใจหมากเอง
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ใจผมอะ รอแค่จังหวะที่แบบ ที่มันจะเต็มอะฟีลความรู้สึกเราอะถ้าเรา มีความสุขเขามีความสุข มากๆ happy แล้วพร้อมแล้วล่ะ อืมแต่รอรอตรงนั้นอยู่ใกล้มากนะฮะใกล้มากแล้วบอกเลยว่าใกล้มากเราก็ต้องถามหลายๆทางอะเนาะเพราะว่าเราก็ยังมีงานที่ต้องรับอยู่เราก็ยังมีหน้าที่ เราก็ยังมี หลายอย่างอะเราต้องเราต้องคิดหลายอย่างถ้าเราถ้าเราจะทำอะไรลงไปมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมบอกแล้วมัน อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะมัน อย่างที่บอกไปมันมันพร้อมอ่ะมันพร้อมทุกอย่าง
คือเราพร้อมแล้ว
อืม ก็ใช่ใช่แล้วก็คุยกันก็คุยกันครับ อืมแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นใครไง
ก็ยืนยัน แต่ก็จะไม่บอกพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่บอก
งั้นออกมา
นางเอกที่เราร่วมงานด้วยหรือเปล่านะ
อืมเขาเขาบอกว่าเป็นนางเอกเหรอ
พอเป็นนางเอก
อ๋อ
อุ้ยหรือว่าไม่ใช่หรอหมาก
ไม่รู้หรอกเดี๋ยวรอรอเขาประกาศเองนะ
เอาจริงๆคือหมากรู้ว่าเป็นใครด้วย
รู้
คืออ่ะถ้าไม่บอกก็ได้แต่ถามว่าถ้าประกาศออกมาแล้วคนจะเซอร์ไพรส์ไหม
รู้รู้ถูกรู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คนก็ต้องเซอร์ไพรส์แหละเซอร์ไพรส์แหละโอ้ยมันก็เขาเอาอย่างงี้มันเป็นมันก็เป็นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วแต่เขาจะบอกไม่บอกเนาะเราก็เราก็พูดไม่ได้อยู่แล้วเราเป็นคนข้างนอกเราเป็นคนอื่น <laughs> ก็จริงๆแล้วฟังจากปากเขาอะดีที่สุดปลายปีนี้ไหมเหรอเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ไม่ได้รู้มากไปกับผู้ที่หรอกผมก็ทำไปงั้นแหละ ผมเหรอ ใช่
แล้วมันติดอยู่ที่อะไรอ่ะ
เอาแน่มันมันมีมันมีเหตุผลหลายๆด้านหลายๆด้านครับเราเรา เรากำลังเตรียมความพร้อมในเรื่องนั้นอยู่เราก็กำลังปรึกษาในทุกๆทางอยู่ครับ ครอบครัวครับ
หมากมั่นใจเลยว่าคนเนี้ย แม่ของลูกแน่นอน
ใช่ครับเราคุยกันเยอะมากเราเคยคุยกันเยอะมากครับเอ่อ มัน มันยิ่งกว่า คำนั้นไปแล้วอ่ะมันเราเคย ไปแล้วอ่ะชัวร์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นความรู้สึกอ่ะ มันมันดีอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้ว ไม่ ทั้งความคิด ทั้งอะไรมันมันไปด้วยกันมันไปทางเดียวกันอ่ะมันไม่มันไม่แบบอย่างเงี้ย ไม่เคยเถียงกันเถียงกันก็เป็นเรื่องเล็กๆที่แบบ ยอมได้ก็ยอมอ่ะนึกออกไหมมัน มันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร